สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปพิเศษ เราจะมาวิเคราะห์มาพิจารณากันว่าในช่วงต้นปี 2568 นั้น แต่ละลัคนาราศีจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงในด้านใด ซึ่งสมัยก็ต้องขอบอกตรงนี้ไว้เลยนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นต่อแต่ละลัคนาราศีในช่วงต้นปีนั้นมีความแตกต่างกันค่ะ บางคนอาจจะเจอการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของการงาน บางคนก็เป็นด้านความรักความสัมพันธ์ บางคนนะคะก็จะมีข่าวดีเรื่องของการเงินการทองเข้ามา แต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะมีเกณฑ์เสียเงินตั้งแต่ต้นปีเลยก็เป็นไปได้ ดังนั้นเรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้ค่ะว่าในช่วงต้นปี 2568 แต่ละลัคนาราศีคุณจะต้องเตรียมตัวให้พร้อม เพราะอาจจะได้เจอกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณนั่นเองค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นนะคะในระยะต้นปี ดาวพระพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวศุภเคราะห์ใหญ่และดาวมฤตยูซึ่งถือว่าเป็นเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงก็ยังโคจรสถิตทับลัคนาราศีเกิดของคุณอยู่นะคะ และอย่างที่แต่ละคนแต่ละท่านทราบกันดีค่ะว่าดาวพระพฤหัสบดีนั้นอยู่ในสถานะที่โคจรวิปริตผิดเพี้ยนโคจรถอยหลังหรือที่เรียกกันว่าพักองศานั่นเองค่ะ ดาวพระพฤหัสบดีนะคะถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ แล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ เมื่อมีการโคจรมาสถิตทับเนื้อทับตัวของคุณและได้ทำการโคจรวิปริตผิดเพี้ยนในจังหวะนี้ย่อมส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภเจอกับการเปลี่ยนแปลงค่ะ โดยเฉพาะในช่วงวันที่ 14 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ดาวพระพฤหัสบดีดวงนี้นะคะก็จะมีการโคจรเดินหน้าแล้วนะคะสัญญาณดีๆจะเกิดขึ้นต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะคุณจะมีการตัดสินใจครั้งใหญ่เพราะดาวพระพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ การตัดสินใจของชาวลัคนาราศีพฤษภมันมีทิศทางที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานนะคะหลายๆคนหลายๆท่านจะมีการปรับเปลี่ยนด้านการงานค่ะใครที่ทำงานบริษัทเป็นพนักงานประจำมีหน่วยงานมีออฟฟิศเป็นของตัวเองอาจจะมีการยุบแผนกควบรวมแผนกหรืออาจจะมีการเพิ่มตำแหน่งใดๆขึ้นมาก็ได้การเปลี่ยนแปลงในด้านการงานนี้มันเป็นไปได้หลายทางมากนะคะบางคนจากเดิมเคยทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มร่วมกันกับใครตอนนี้นะคะก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนหน้าค่าตากันสักหน่อยค่ะเปลี่ยนสมาชิกในทีมคนเก่าไปคนใหม่เข้ามาวนเวียนกันไปอยู่แบบนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่เป็นพนักงานประจำอาจจะมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่จะเจอหัวหน้างานคนใหม่นะคะ เมื่อหัวหน้างานคนเก่านะคะได้ early หรือ retire หรือหมดวัยที่เขาจะต้องทำงานแล้ว คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับหัวหน้างานคนใหม่เจอกับเพื่อนร่วมงานคนใหม่ค่ะ ถ้าเป็นในเชิงของการค้าขายก็อาจจะได้ลูกค้ารายใหม่ๆเข้ามา ชาวลัคนาราศีพฤษภคะบางคนก็มีเกณฑ์การออกจากงานประจำค่ะ ออกจากที่เดิมไปสู่ที่ใหม่ย้ายสถานที่การทำงานหรือบางคนมีการย้ายแผนกย้ายตำแหน่งนะคะรวมไปถึงการโยกย้ายสาขาที่คุณเคยทำอยู่ด้วย ชาวลัคนาราศีพฤษภหลายๆคนหลายๆท่านก็มีความคิดที่จะออกจากงานหลักงานประจำไปเป็นนายตัวเองไปริเริ่มธุรกิจใหม่ๆลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้ค่ะ สิ่งที่ดีต่อชาวลัคนาราศีพฤษภนั่นก็คือจะมีจังหวะให้คุณได้เปลี่ยนแปลงนะคะจะมีโอกาสให้คุณได้ลองทำจะมีเหตุการณ์ใหม่ๆหรือเรื่องราวใหม่ๆให้คุณได้คิดได้ลองอยู่เสมอ ชาวลัคนาราศีพฤษภบางคนนะคะวางแผนมาตั้งแต่ช่วงปลายปี 2567 แล้วว่าจะเปลี่ยนแปลงงานโยกย้ายงานหรือออกจากที่เก่าเพื่อหาที่ใหม่บางคนก็รอโบนัสบางคนรอจังหวะที่มันลงตัวบางคนนะคะก็รอในเรื่องของรูปแบบการทำงานขององค์กรที่คุณทำอยู่ว่ามันจะสอดรับกับความต้องการของคุณหรือไม่เป็นการรอดูเชิงนั่นเองนะคะ เพราะชาวพฤษภบางคนนะคะก็อาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังเฝ้าดูเฝ้ามองว่าสถานการณ์ของบริษัทหรือหน่วยงานที่คุณกำลังทำงานอยู่เขาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนแผนหรือนโยบายใหม่ๆก็ได้หลายๆคนก็จะรอดูนโยบายใหม่ๆนั่นเองนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภบางคนนะคะอาจจะเป็นจังหวะที่คุณได้เงินโบนัสในช่วงต้นปี 2568 ก็จะเริ่มวางแผนได้ออกจากที่เก่าเพื่อมองหาที่ใหม่กันแล้วค่ะ สิ่งที่สมัยอยากจะเตือนชาวพฤษภนั่นก็คือใครที่จะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานนะคะขอให้คุณได้ที่ใหม่ให้ชัวร์ให้แน่ใจก่อน ไม่ใช่อยู่ดีๆออกจากที่เก่าแล้วค่อยไปหาที่ใหม่เอาดาบหน้าแบบนั้นไม่ได้นะคะจะหวังพึ่งน้ำบ่อหน้าไม่ได้สถานการณ์แบบนี้ถือว่าเสี่ยงมากๆเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นชาวพฤษภต้องมองที่ใหม่หรือว่าสัมภาษณ์งานที่ใหม่ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยก่อนค่ะจึงจะตัดสินใจออกจากที่เก่ามา บางคนนะคะก็จะเป็นช่วงจังหวะที่คุณได้หาทำอะไรเสริมเพิ่มเติมค่ะมีงานประจำทำอยู่แล้วนะคะแต่ก็อยากจะหาอาชีพเสริมหารายได้เพิ่มหาช่องทางในการทำงานเพิ่มจังหวะนี้ก็ถือว่าเหมาะเลยทีเดียวค่ะคุณจะมีไอเดียมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และมีโอกาสที่จะหาลู่ทางในการทำเงินใหม่ๆด้วย อย่างที่สมัยได้บอกไปว่า 14 กุมภาพันธ์ ปี 2568 เป็นต้นไปดาวพระพฤหัสจะโคจรขยับเดินหน้าและดาวพระพฤหัสก็ถือว่าเป็นดาวลาภะเมื่อได้โคจรสถิตทับลัคนาราศีเกิดชาวพฤษภแบบนี้นะคะส่งผลทำให้คุณมีโชคมีลาภค่ะมีโอกาสในการหาเงินหาทองที่มากขึ้น คุณสามารถตั้งเป้าหมายในชีวิตของคุณได้เลยนะคะ เตรียมวางแผนไว้ว่าในช่วงต้นปีหน้าคุณจะทำอะไรบ้างจัดการเรื่องใดบ้างหรือต้องการสะสางอะไรบ้างเป็นช่วงจังหวะที่เหมาะแก่การวางแผนอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ ยิ่งดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพฤษภในขณะนี้ก็โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตาด้วยจิตใจของคุณนึกถึงในเรื่องของความก้าวหน้าเป็นหลักอยู่แล้วนะคะนึกถึงในเรื่องของชื่อเสียงลาภยศกิตติยศความสำเร็จการได้รับโอกาสหรือว่าการได้รับการยอมรับจากใครบางคนนี่เป็นสิ่งที่ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยคิดอยู่ในใจอยู่แล้วเป็นช่วงที่คุณเหมาะนะคะในการที่จะวางเป้าหมายให้กับชีวิตที่ชัดเจนค่ะอะไรที่คุณมีความรู้มีประสบการณ์หรือมีความชำนาญเอาประสบการณ์เอาความรู้ที่คุณมีไปต่อยอดเป็นช่องทางในการทำงานหรือเป็นช่องทางในการหาเงินของตัวคุณเองได้ชาวลัคนาราศีพฤษภให้พยายามคบหาคนที่ดีให้พยายามคบหากัลยาณมิตรที่มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตนะคะใครก็ตามที่คอยฉุดรั้งหรือคอยดึงคุณไว้ไม่ให้คุณก้าวไปข้างหน้าคนเหล่านี้นะคะอาจจะไม่ได้หวังดีต่อตัวคุณเท่าที่ควรค่ะเพราะฉะนั้นในจังหวะต้นปี 2568 มันเป็นช่วงที่คุณจะต้องคิดเกี่ยวกับเรื่องของการงานแล้วก็จะต้องคิดในเรื่องของการคบคนด้วยเพราะอาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณได้คัดกรองคนค่ะใครที่เข้าหาคุณเพื่อหวังผลประโยชน์ใครที่ไม่ได้จริงใจกับคุณคนเหล่านั้นก็จะค่อยๆหมดไปเขาเรียกว่าเป็นคนที่ศีลไม่เสมอกันนะคะเขาก็จะค่อยๆถอยห่างออกจากคุณไปเองค่ะส่วนใครก็ตามนะคะที่มีศีลเสมอกันหวังดีเกื้อหนุนกันเป็นลักษณะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าไม่ได้หมายความว่าเขาจะเอื้อประโยชน์ให้กับคุณเพียงฝ่ายเดียวแต่ตัวคุณก็สามารถเอื้อประโยชน์ให้กับคนคนนั้นได้พึ่งพาอาศัยกันพบปะไปมาหาสู่กันคนแบบนี้นะคะก็จะคบกันได้ยาวๆอย่างที่บอกไปว่าใครที่มีศีลเสมอกันเขาก็จะยังคงอยู่ได้สานสัมพันธ์นะคะแล้วก็มีเรื่องราวให้ชาวลัคนาราศีพฤษภได้ต่อยอดกันไปค่ะ สิ่งที่สำคัญในแง่มุมของการเปลี่ยนแปลงของชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงต้นปีก็อย่างที่สมัยได้บอกไปนะคะว่าเป็นเรื่องของการงานแล้วก็เป็นเรื่องของคนนะคะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภถ้าคุณจะริเริ่มสิ่งใหม่หรือทำภารกิจงานใดๆที่คุณได้รับมอบหมายก็ขอให้คุณทำอย่างมุ่งมั่นตั้งใจในช่วงนี้นะคะมันเป็นช่วงที่คุณจะต้องทำไปพร้อมๆกับการเรียนรู้เป็นลักษณะของการลองผิดลองถูกไปพร้อมๆกับการศึกษาข้อดีข้อเสียในเวลาเดียวกันสมัยก็เชื่อว่าชาวพฤษภสามารถที่จะจัดการและรับปัญหากับเฉพาะหน้าได้อย่างดีแน่นอนค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวพฤษภท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ